สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ก็บรรยากาศ ตอนนี้นะครับก็มา นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ มานั่งทำอะไรนะ ก็ ระหว่างที่เดินทางกลับมานะครับ จาก อำเภอวานรนิวาสนะครับ ที่ไปสอบถามเรื่องการยกเลิกกล่องอินเทอร์เน็ตนะครับ FC แต่ว่า ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ก็คือมีค่าปรับค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลย ยังไม่ยกเลิกนะครับ เพราะว่าค่าปรับค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ 5,700 บาทนะครับ ก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจ่ายทยอยจ่ายรายเดือนไปนะครับ เรื่อยๆเอาจนกว่าจะครบปีนะครับ เพราะว่า ยังไม่ครบปี ก็เลยยัง มีค่าปรับเยอะนะครับ ก็แอดก็ คุยกับเจ้าหน้าที่ไว้ว่างั้นก็เก็บไว้นะครับ เก็บกล่องไว้ นะครับกับตัวเองก่อน แล้วก็จ่ายค่าใช้จ่ายรายเดือนเอานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ครบปีแล้วค่อยมายกเลิกนะครับ เสียเงิน ถ้าเสียเงิน 5,700 ก็เก็บไว้กินข้าวดีกว่านะครับ ก็เลยกลับมานะครับ ตอนนี้ก็มาเกือบถึงบ้านแล้วนะครับ FC ก็มาแวะนะครับ ล้างรถนะครับที่ร้านประจำนะฮะซึ่ง มาใช้บริการที่นี่นะครับบ่อยนะฮะก็ตั้งแต่ เปิดร้านมาก็มาใช้ที่นี่ประจำเพราะว่าเขาล้างสะอาดนะครับ แล้วก็ ดูแล เครื่องหนังดีนะครับ FC นะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศนะ ตอนนี้ก็กำลัง ล้างทำความสะอาดกันอยู่เลยนะครับ นู่นนะฮะ ก็กำลังขึ้นล้าง มาตั้งแต่ยังไม่มีหลังคาแบบนี้นะครับ เป็นแบบสแลนสี เขียวๆนะครับ จนมาเป็นโครงเหล็กนะครับ ก็ใช้เวลาล้างประมาณน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับนะ ก็ ใช้รถก็ต้องล้างนะครับ อยากให้รถสะอาดสะอ้านอยู่ตลอดเวลานะครับต้องดูแลใส่ เพราะว่า อุปกรณ์ ของที่เราซื้อมาเนาะ FC ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องดูแลบำรุงรักษานะครับ ขนาดต้นไม้ยังต้องการการดูแลนะรถก็เหมือนกันนะครับ FC นะรถก็ต้องการดูแลทำความสะอาดนะครับ เสื้อผ้าเรานะครับ เราใส่เราก็ต้องทำความสะอาดซักล้างนะครับอยากให้เสื้อผ้าสะอาดอยู่กับเรานานๆนะเราก็ต้องดูแลเหมือนกันนะครับนอกจากซักผ้าเราก็ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะรถก็เหมือนกันนะครับก็ทำความสะอาดเสร็จปุ๊บถ้าเราล้างเองเราก็จะไม่มีไอตัวเคลือบเงานะอันนั้น มันก็ มาให้ร้านทำให้ดีกว่านะครับถ้าทำเองเนี่ย ไม่รู้ตอนไหนจะเสร็จนะครับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือเราก็ไม่มีด้วยนะครับพวก อุปกรณ์ขัด ซักล้างนะครับนะ เรามาหาร้านนี้ก็ ใช้เวลา นะครับ พอประมาณแต่ว่าความสะอาด อย่างนี้เลยเยี่ยมนะครับพูดง่ายเยี่ยมที่สุดนะ ใครที่ใช้รถอยู่ก็อย่าลืมดูแลหมั่นรักษาดูแลนะครับ บรรยากาศข้างหลังดีนะ อันนี้ก็จะเป็น ไม้นะครับ เอาไว้นั่งเล่นนะครับไว้นั่งเล่นนั่งพักนะครับ แล้วก็จะมีเปลนะครับเปล ซัมเปลเขาก็จะมีจุดนู่นนะฮะ นั่งนอนเปล ใช้เหล็ก ตั้งเป็นเสาเป็นเสาแล้วก็มีเปลอยู่1 2 3 4 5มี5เปลนะ FC เห็นไหม ก็แบบนี้แหละนะครับ คือ ใครที่ทำ ร้านค้าหรือการให้บริการเนาะ ก็จะมีจุดให้ แขกได้นั่งพักนะฮะระหว่างการรอ รถนะครับรอรถ ตรงนี้ ล้างได้ กระทั่งรถทัวร์ครับเพราะว่าทำหลังคาสูงนะครับ ทำหลังคาสูง รถคันใหญ่ก็ได้นะครับ สูงมากเลยนะครับเป็นเหมือนแบบ หอประชุมได้เลยนะครับนะ อากาศวันนี้ก็ครึ้มๆนะครับแต่ว่าอย่าให้ฝนตกแล้วกันนะอุตส่าห์ล้างรถนะอุตส่าห์ล้างรถอย่าให้ฝนตกเลยแล้วกันนะ ดีแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงที่ผมเดินทางมานะครับนี่ก็บ่ายโมง กว่าๆนะครับ นี่ บ่ายโมงกว่าๆก็ ดีแต่ว่าไม่มีรถนะครับ ปกตินี่คือผมต้องมารอคิวประมาณ2คิวนะครับคิว2คิว อันนี้ก็ มาปุ๊บก็ได้คิวแรกเลยช่วงบ่ายนะครับก็เลย มีเวลาที่จะได้นั่งเล่นทำคลิปให้กับ FC ได้ชมกัน กะว่าล้างรถเสร็จก็เดี๋ยวจะไป กกอกนะครับจะ พาน้องนุกขึ้นไปทำธุระที่กกอก ก็น่าจะประมาณบ่าย 2บ่าย 3นะครับเผื่อล้างรถเสร็จเนาะ เผื่อขึ้นไป เผื่อเดินทางขึ้นไปก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ฝากชมคลิปให้ด้วยละกันนะครับนะ เผื่อไป หาแม่อ๊อฟพ่อเปานะที่กกอกนะครับไปเอาของที่ พัสดุมาส่งไว้เนาะ ก็พ่อเปาแม่ออฟเพื่อรับของให้นะครับ ช่วงนี้ ผิวหน้าเริ่มกลับมาหน่อยนึงนะครับหลังจากที่กลับมาอยู่บ้านเนาะ จากที่ตากแดด ร้อนๆนะครับกลับมาอยู่บ้านก็ ผิวหน้าเริ่มกลับมาเดี๋ยวประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนเข้ากรุงเทพก็น่าจะ ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่แบบหน้าไหม้นะครับหน้าไหม้แดดร้อนนะครับแดดร้อนหน้าไหม้ ทำงานกับความร้อนเนาะ ต้องดูแลผิวพรรณดีๆนะครับที่ไป ทำงาน นะครับไปอยู่กรุงเทพนะไปอยู่กรุงเทพ <laughs> ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะฮะที่ยังเมตตาช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวศรสตอรี่ฝาก TP Coffee TP Coco เสื้อปู่ปาริจิตนาคราชด้วยนะครับครีม TP Skin เจลอาบน้ำเจลล้างหน้าซีบัตทอนพัทเบต้าคูแคนนะครับสั่งซื้อสินค้าได้ในนามช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับที่ @tpskin Official นะครับ FC นะครับก็ท่านไหนชอบ สินค้าประเภท อย่างอื่นนะครับเนาะก็สอบถามรายละเอียดได้ที่ @tpskin Official นะครับหรือ 0927947526 0927947526 สั่งได้ในนามช่องอดิศรแฟมิลี่แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ FC อย่างเป็นกำลังใจให้กับ ช่องแอดอดิศรแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจฝากชมคลิปให้กับช่องมนโอมช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ด้วยละกันนะครับ FC ช่วงนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ ก็เวลาคุณลุงคุณป้าไลฟ์สดก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ รอรถ